ดิฉันอยู่กับฟอร์ดก็อยู่เหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องเลย อยู่ด้วยกันให้มันเหมือนเพื่อนกันอยู่ด้วยกัน ปรึกษากันได้อะไรกันได้อยู่ด้วยกันเหมือนเรามีเพื่อนอยู่อะมันจะอยู่ด้วยกันได้นาน ไม่ได้มองว่าเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันไม่มองไม่มองแบบนั้น อยู่ด้วยกันอยู่เหมือนเรามีเพื่อนเพื่อนช่วยคิด เพื่อนช่วยคุยเพื่อนช่วยทำงานเพื่อนช่วยกินเพื่อนช่วยเที่ยวเนี่ยอยู่ด้วยกันมันเหมือนเพื่อนอะ ถ้ามันจะอยู่ด้วยกันได้นานก็ทะเลาะกันบ้างแต่เราจะรู้ limit นะคะ เหมือนถ้าทะเลาะกันอะไรกันน่ะคือเรื่องอะไรถ้าพูดไปแล้ว ให้มันจบไปเพราะถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยไปให้มันปล่อยไปจบไป ไม่ใช่ไปลื้อฟื้นไม่ใช่ไปแบบพูดไม่จบ หรือแบบพยายามทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตอ่ะไม่ได้อ่ะ อยู่ด้วยกันยากถ้าเรื่องเล็กๆก็คือพูดกันแล้วบางทีอาจจะเถียงกันบ้างนี่ปล่อยไป แล้วเดี๋ยวก็ลืมไปลืมไปแล้วก็คุยกันหาเรื่องคุยเรื่องอื่นไป เป็นอย่างนี้นะ เป็นแบบนี้ถ้าเราผิดเราก็ประจบมันเราก็ต้องผิดเป็นเหมือนกัน เราก็ต้องผิดเป็นเหมือนกันนะคะเราก็ไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลน่ะ อันไหนเราผิดเราก็ต้องรู้นะอันนี้เราผิด อันเนี้ยเราผิดโอเคอันนี้เราผิด แล้วบางทีเราก็ต้องขอโทษเป็นนะอันนี้เราผิดขอโทษอันนี้อันนี้ผิด ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ได้ได้อยู่กันด้วยกันนานๆ